ความสุขที่แท้จริงมันอยู่ที่การทำใจให้สงบ ความสุขอย่างอื่นนั้นมันไม่ได้แน่นอนหรอก มันอิงอาศัยวัตถุต่างๆภายนอก เมื่อวัตถุเหล่านั้นแปรเปลี่ยนไปแล้ว ความสุขนั้นมันก็จะหายไป ส่วนความสุขอันเกิดจากความสงบนี้ไม่ได้อิงอาศัยสิ่งใด อิงอาศัยแต่สติกับสัมปชัญญะเท่านั้น
เตรียมมือวางไว้ที่หน้า
โอวาทธรรมโดยหลวงปู่เรียน
อัญชลี วันทา อภิวาท พุทธังวันทามิ อัญชลีเงยขึ้นมา อัญชลี วันทา อภิวาท
นักเรียนได้รับการฝึกการวิปัสสนากรรมฐานจากคณะวิทยากรจากทางวัดคมบาง ทำให้นักเรียนมีพื้นฐานในการไหว้พระ ไหว้พ่อแม่ และครูบาอาจารย์อย่างถูกต้องสวยงาม การเข้าค่ายธรรมะ นอกจากจะช่วยฝึกจิตใจให้สงบสุขแล้ว ยังช่วยให้เรามีระเบียบวินัย ใช้ชีวิตร่วมกับทุกคนในสังคมได้อย่างมีความสุข การฝึกให้นักเรียนรับผิดชอบในหน้าที่ เช่นการตักอาหาร จะช่วยให้นักเรียนมีระเบียบวินัย และรู้จักการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
เดินเป็นแถว เดินเป็นแถวไม่ต้องวิ่ง
บรรยากาศที่พักที่ดูธรรมดาและแสนเรียบง่าย ทำให้รู้สึกว่าชีวิตไม่ต้องการอะไรที่วุ่นวายอีกเลย
เหยียบ หนอ จิตเรารู้กระเพื่อนของ
การฝึกวิปัสสนากรรมฐานมีด้วยกันหลายรูปแบบ ทั้งการเดิน การนั่ง และการนอน
ย่าง หนอ เหยียบ หนอ หนอ ย่าง หนอ
วัดเป็นสถานที่ที่มีบรรยากาศเงียบสงบที่ทำให้เราสามารถพักผ่อนจิตใจและฝึกการสงบจิตใจได้ การนั่งสมาธิและการทำสิ่งต่างๆในวัดช่วยให้เรามีโอกาสพบกับความสุขและสุขภาพจิตที่ดี และยังช่วยพัฒนาคุณค่าทางจิตใจ เช่น ความกรุณา ความเอื้อเฟื้อ และการส่งเสริมทักษะรับมือกับความเครียดและปัญหาในชีวิตได้ วัดเป็นสถานที่สำคัญในการปฏิบัติธรรมและการเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของประชาชนที่แตกต่างกัน ทำให้เรามีความเข้าใจและเห็นคุณค่าของศีลธรรมต่างๆ เมื่อเรามีความสงบ มีปัญญา มีความเป็นมนุษย์มากพอ ก็จะทำให้เราใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข หลังจากการฝึกวิปัสสนากรรมฐาน ก็ถึงเวลาให้นักเรียนพักผ่อนคลายกิริยาบถให้สดชื่นกันบ้าง
ถ้าเธอยืนอย่างนี้ ยืนอย่างนี้เลยไม่ได้ ต้องยืนให้เป็นเลข
การทำวัดเย็นเป็นกิจกรรมที่สำคัญที่ช่วยให้ผ่อนคลายและเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้านอนเพื่อให้มีการพักผ่อนที่ดีและสามารถเตรียมความพร้อมสำหรับวันต่อไปได้ดียิ่งขึ้น การทำวัดเย็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้ชีวิตสงบ มีระเบียบเรียบร้อยและพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับวันข้างหน้าได้อย่างมั่นใจ
กิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้า
หลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็นก็ถึงเวลานอนพักผ่อนร่างกายเพื่อให้พร้อมสู่วันใหม่ ก่อนเริ่มทำวัดเช้า คณะวิทยากรจะพาทำโยคะเพื่อฝึกการทำงานของเส้นประสาทในส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อช่วยให้ร่างกายตื่นตัวและมีความพร้อมที่จะทำสิ่งใหม่ๆต่อไป การเดินจงกรมไม่ใช่การเดินเพื่อชมธรรมชาติหรือเดินเพื่อผ่อนคลาย แต่เป็นการเดินไปกลับอย่างมีสติทุกฝีก้าว ฝึกการรับรู้สิ่งที่มากระทบต่อเท้าเราอย่างมีสติ รู้ถึงความเจ็บปวด ความไม่สบาย เป็นต้น การฝึกการกราบไหว้เป็นพื้นฐานของชาวไทยที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยได้อย่างสวยงาม
ไหว้พระ 1 2 3 สว่าง สว่าง
ก่อนที่จะเดินทางกลับ นักเรียนทุกคนก็ช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดวัดให้กลับสู่สภาพเดิม หลังจากจบกิจกรรมการเข้าค่ายธรรมะเพื่อฝึกความมีระเบียบวินัยและมีสติแล้ว ก็ถึงเวลากราบลาท่านเจ้าอาวาสวัดคมบาง โดยท่านเจ้าอาวาสวัดคมบางมีการให้โอวาทเพื่อดำเนินชีวิตอย่างมีสติแก่คณะครูและนักเรียนทุกคน
ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข กราบ กราบ
ขอขอบคุณวัดคมบางและคณะวิทยากรที่คอยดูแลและอบรมนักเรียนตลอด 2 วัน 1 คืน คณะครูและนักเรียนขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ